สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระเสาร์เดินหน้า ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ถึงเดือนพฤษภาคม 2568 อยู่กันเป็นยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดาวพระเสาร์จะให้อะไรกับคุณบ้าง ดาวพระเสาร์อยู่ทับลักษณ์คุณด้วยในช่วงนี้ ดาวพระเสาร์มาจากภพเรือนวินาศก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทาง มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับผลใหญ่ๆด้วย เพราะดาวพระศุกร์อยู่ในภพลาภะด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง กับไพ่ Tarot จะบอกอะไร ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกุมในการเลือกไพ่10ใบ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ โอ้10ดาบตั้งแต่ใบแรก ชีวิตของคุณต่อจากนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ภพเรือนวินาศ ให้ ดาวเสาร์เนาะเป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนวินาศอยู่ทับตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางท่านก็อาจจะเดินทางไกล บางท่านก็ช่วงนี้ไม่อยู่ติดที่ บางท่านก็เป็นช่วงของการเอาชนะกับบางสิ่งบางอย่าง ต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ เป็นช่วงที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ 6ไม้เท้า การเปลี่ยนแปลงที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ราชินีถือ ดาบขึ้นมา ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จที่มีความมั่นคง แล้วก็กล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีอำนาจบารมี มีอำนาจการตัดสินใจ บางท่านเป็นเจ้าของกิจการ บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการที่เป็นพนักงานแล้วออกมาเป็นเจ้าของกิจการก็เป็นได้นะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ คุณมีความสุขมากๆ มีความสดใส รู้สึกภูมิใจ รู้สึกมีความสุขมากๆ 2เหรียญ 10ถ้วย Empress 7เหรียญ การเปลี่ยนแปลงซึ่งจะนำมาซึ่งรายได้ที่ดีนะคะ เหมือนสิ้นสุดการรอคอย ผลผลิตกำลังจะออกดอกออกผลในช่วงนี้ของคุณนะคะ จากหน้าไพ่คุณน่าจะผ่านบททดสอบที่มันหินมากๆ 9ดาบขอโทษ 9ไม้เท้าขึ้นมา คือ การ เอาชนะบางสิ่งบางอย่างมาได้ด้วยความอดทนด้วยความขยันขันแข็งคุณเป็นคนเก่งมากๆที่เอาชนะกับอุปสรรคมาได้ก้าวไม้เท้าคืออุปสรรคที่มันเหนื่อยมากๆคุณอาจจะมองมุมมองใหม่ในเรื่องของการทำงานการขยันการต่อสู้การดิ้นรนการอดทนแล้วก็ เหมือน การพยายามหลุดออกจากปัญหาที่คุณกำลังเผชิญก็ได้อาจจะเป็นปัญหาหนักความยากแล้วก็ความเหนื่อยในเรื่องของเนื้องานมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีการเอาชนะกับสิ่งที่คุณกำลังอยู่ได้หรือบางท่านอาจจะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่คุณพยายามปกป้องหรือพยายามที่จะ ให้มันถึงจุดเป้าหมาย เหมือนคุณอาจจะถูกรังแกการถูกเอารัดเอาเปรียบการถูกบั่นทอนต่างๆการถูกหักหลัง ก็ได้ที่คุณอดทนอยู่คุณอาจจะ ก่อนหน้านี้ไม่เรียกร้องไม่เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ปล่อยผ่านไปเรื่อยๆใครเอารัดเอาเปรียบก็ช่างเขาเราทำหน้าที่ของเราไปใครจะนินทาว่าร้ายก็ช่างเขาคุณรู้สึกว่าคุณปกป้องตัวเองโดยการที่จะไม่ยุ่งกับใครแล้วก็ทำในหน้าที่ของตัวเองตอนนี้ไม่ใช่คุณเป็นคนใหม่ที่ ไม่ยอม คุณถือในศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆคุณไม่ยอมกับคนที่ทำร้ายคุณคุณไม่ยอมแล้วก็เป็นคนใหม่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่คุณจะ พอคุณไม่ยอมแล้วคุณสบายขึ้นมากๆคุณไม่ยอมที่จะทำงานให้คนอื่นทั้งๆที่ไม่ใช่งานตัวเองงานตัวเองก็เยอะพออยู่แล้วตอนนี้คุณไม่ยอมกับสิ่งต่างๆปฏิวัติตัวเองเป็นคนใหม่ที่ มีความสุขมากๆตัด toxic ตัดปัญหาไปได้ตอนนี้คุณรอแต่ ผลผลิตผลรายได้ที่มันกำลังจะออกจากความขยันของคุณจากการเป็นผู้ให้ของคุณจากเป็นคนที่ อาจจะระวังตัวระแวดระวังหรือเป็นคนที่ขยันมากๆตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่สบายตัว ไม่ต้องกระตือรือร้นอะไรมากๆแต่คุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้แบบอุดมสมบูรณ์ได้เหมือนกันคุณอาจจะ ผันตัวเองมาทำงานใหม่เป็นเจ้าของกิจการหรือ บางท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ มันดูอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมสูงกว่าเดิมมีความสุขมากกว่าเดิม เอาชนะคู่แข่งได้แบบขาดลอยถึงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองความมั่นคงความ กล้าความแข็งขันของคุณ คุณเป็นราชินีถือดาบอะค่ะที่มีความมั่นใจมี energy ที่ดีมากๆกระตือรือร้นแล้วก็ลุกขึ้นมาเพื่อปฏิวัติกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเนาะถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขนะคะ10ดาบขึ้นมา บางท่านก็อาจจะได้รับอะไรเก่าๆกลับเข้ามาความสำเร็จเก่าๆความสุขเก่าๆ เป็นช่วงที่คุณจะมีการกินดีอยู่ดีจากการที่เคยแบบต้องหมุนเงินต้องหาแต่ในเรื่องของการเงินเพื่อเอามาโปะหนี้โปะสินหรือรายได้ไม่พอกับรายจ่ายอะไรประมาณนี้ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะกินดีอยู่ดีมากขึ้นการลงมือการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างที่กำลังเกิดกับในปัจจุบันมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของรายได้การเงินที่พอจะใช้จ่ายได้แล้วก็เหมือนกับว่าแฮปปี้มากขึ้น การเงินดีขึ้น การงานขึ้นมา3ดาบขึ้นมาคุณเคยถูกบั่นทอนเคยถูกหักหลัง เคยถูกนินทาเคยทำเหมือนโดนทำร้ายจิตใจต่างๆนานาแต่คุณเอาชนะมาได้ ด้วยความที่คุณรักตัวเองแล้วก็ เหมือนกับ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ได้มีเกณฑ์ที่คุณจะเดินทางนะคะ บางท่านอาจจะเดินทางการได้รับตำแหน่งใหม่หรือการเดินทางเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจากการที่คุณอาจจะ จากคนที่แบบนั่งทำงานในออฟฟิศก็อาจจะมีการแบบเดินทางออกมานอกออฟฟิศหรือดีลงานข้างนอกมากขึ้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีมเวิร์คคุณจะได้สิ่งที่ทำให้คุณเหมือนโดดเด่น ช่วงนี้ ดาวพระพุธทำงานการพูดกันดีลงานอะไรของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับที่ดีได้ความร่วมมือได้การลงมือทำได้ต่อสัญญาได้เซ็นเอกสารสัญญามีเกณฑ์ที่การงานของคุณจะก้าวหน้ามากๆบางท่านก็เป็นช่วงที่คุณ ต้องเดินทางบ่อยๆแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่คุณจะนำมาซึ่งรายได้ความสุขที่จะเข้ามาหาคุณ10ถ้วยขึ้นมาถึง2สำรับ ข่าวดีที่จะเข้ามาก็คือการลงมือทำอะไรของคุณก็แล้วแต่ในเรื่องของงาน มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะเล็งเห็น ถึงความรับผิดชอบของคุณเห็นถึงการกระตือรือร้นในเรื่องของงานของคุณ เห็นในเรื่องของการเอาใจใส่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งดีๆกำลังเข้ามาในเรื่องของงานนะคะใครที่เคยทำร้ายคุณหรือบั่นทอนคุณก่อนหน้านี้ เขาก็จะถูกกำจัด เหมือนกับบางท่านก็เลวร้ายถึงขั้นออกจากงานหรือบางท่านก็ ไม่ยุ่งกับคุณไปเลยเพราะว่าคุณตำแหน่งมากกว่าเขาถึงเวลาที่เขาจะต้องหงอกับคุณอะไรประมาณนี้เขาจะไม่ยุ่งกับคุณอีกอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคุณเป็นอย่างไรโอ้สันโดษขึ้นมา ก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอาจจะค้าขายเงียบๆเหมือนจะต้องเหมือนพลิกนู่นแปรนี่เหมือนเล่นแร่แปรธาตุทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คนเข้าร้านหรือ พยายามพลิกแพลงบางอย่างในเรื่องของงานให้ ลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นแต่ว่ารายได้ดูมันยังเงียบๆเนาะก่อนหน้านี้มันยังเงียบๆมันยังรู้สึกว่า เหมือนปั่นเงินเป็นว่าเล่นอะหมุนเงินเป็นว่าเล่นเพราะรายได้มันไม่พอกับรายจ่าย สินค้าที่มีขายลูกค้าก็เหมือนหายไปไหนหมดเป็นช่วงที่เงียบงันมากๆสันโดษนะคะความเงียบงันคุณรู้สึก บางครั้งก็เหนื่อยเนาะเพราะคุณก็ไม่ได้อยู่นิ่งอ่ะก็พยายามเปลี่ยนแปลงพยายามทำทุกอย่างจัดร้านใหม่อะไรใหม่ทำ เล่นแร่แปรธาตุทุกอย่างแต่ก็ไม่เกิดรายได้ไม่เกิดผลในด้านดี แต่ต่อไปนี้ คุณจะได้เฉลิมฉลอง เหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดถึงเวลาที่คุณจะเอาชนะกับ รายได้เก่าๆหรือ เหมือนคุณ เหมือนกับว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนหน้านี้ของคุณ ลูกค้าเพิ่งจะเห็นน่ะ ลูกค้าเพิ่งจะโอ้โหร้านนี้เขาทำอลังการมากเลยลองเข้าไปดูหน่อยสิเหมือนลูกค้าเล็งเห็นเหมือน ก่อนหน้านี้เหมือนอาจจะอะไรมันมาบังตาหรือมาคลุมเครือในดวงชะตาของคุณน่ะใครมองไม่เห็นร้านคุณหรือไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้เพราะตอนนี้ลูกค้าดูเยอะมากดูมี บางท่านก็เอาไปลงในโซเชียล หรือเหมือนต่อยอดไปในทิศทางอื่นด้วยอ่ะทำให้การเงินของคุณฟื้นตัวได้รับรายได้ที่ทำให้คุณชื่นอกชื่นใจบางท่านก็ได้รับคู่สัญญาที่ดีได้เซ็นเอกสารสัญญาหรือ การเงินดีมากๆบางท่านรอการอนุมัติในเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์จะได้นะคะบางท่านก็ได้ยอดได้เป้าในช่วงนี้บางท่านก็มีเกณฑ์ เฉลิมฉลองอาจจะหมายถึง การเปิดกิจการร้านค้าใหม่หรือเปิดกิจการใหม่เป็นของตัวเองบางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้รับโบนัสได้รับสิ่งของรางวัลก็ได้นะคะในบางคน เป็นเกณฑ์ที่จะได้รับการเงินดีขึ้นเรื่อยๆแต่ที่โดดเด่นก็คือในเรื่องของงานเกี่ยวกับงานโลกออนไลน์มีเกณฑ์จะปังจะเฮงมากๆเลย แล้วก็การทำสิ่งใหม่ของคุณในเวลานี้มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะนำมาซึ่ง การได้รับผลได้เงินทองได้รายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ดาวพระเสาร์จะให้อะไรใหญ่ๆถึงมันจะมีความหนักความเหนื่อยการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณแทบกระอักเลือดก็เถอะ แต่มันจะนำมาซึ่งความยั่งยืนการได้เงินทองการเริ่มต้น สิ่งใหม่ที่ทำให้คุณได้มีรากฐานความมั่นคงในเรื่องของการเงินเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ราชินีถือไม้เท้าคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ กระดูกปวดหลังปวดเอวคอบ่าไหล่หรือระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเข้ามาอาจจะล้มลุกคลุกคลานเตะนู่นชนนี่มีบาดแผล บางท่านก็อาจจะเป็นโรคเก่าๆกลับมากำเริบได้ใหม่นะคะหรือบางท่านก็จะหนักถึงขั้นมีเกณฑ์การผ่าตัดใหญ่เลยก็ได้นะคะบางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำศัลยกรรมก็ได้ผ่าตัดใหญ่ หรือถ้า บางคน ช่วงนี้อาจจะมีความทุกข์ หรือความสุขก็ได้บางคนก็ความทุกข์เยอะกินเยอะบางคนก็มีความสุขเยอะกินเยอะคืออร่อยกับการกินน่ะอาจจะเป็นโรคอ้วนโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้นะคะค่ะนอกนั้นก็ บางท่านก็เจอ ในเรื่องของการเข้ารับการรักษาโดยทันท่วงทีเหมือนกับว่ารู้ตัวก่อนแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนการ balance การใช้ชีวิตสมัยการกินอยู่ใหม่มีเกณฑ์ที่สุขภาพของคุณจะดีขึ้นนะคะ10ถ้วยขึ้นมา ก้าวต่อไปบางท่านก็ อาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อนอาจจะตรากตรำในเรื่องของงานเยอะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พักผ่อนต้อง บางท่านก็อาจจะเป็นการแบบว่า เหมือนต้องนอนให้พอค่ะร่างกายของคุณใช้เยอะต้องนอนให้พอจะได้กลับมาฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บงำอาจจะหมายถึงคุณมีอะไรก็ไม่ค่อยบอกว่าเป็นอะไร มันอาจจะกำเริบได้นะคะ บูรณภาพ แต่รวมๆแล้วการเป็นโรคอะไรของคุณก็แล้วแต่ถ้าคุณดูแลรักษาดีๆหรือไม่ก็ ทำตามคำแนะนำของหมอก็ จะคงที่หรือไม่ก็มีความสุขได้บางท่านก็อาจจะหมายถึงการเข้าสู่ธรรมชาติก็ได้ บำบัดด้วยธรรมชาติบำบัดด้วยต้นไม้ภูเขา ทำให้จิตใจดีขึ้นร่างกายก็จะดีขึ้นตามไปด้วยบางท่านแบบว่าเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับ ความเสียหายความสูญเสีย มันทำให้คุณ toxic มันทำให้คุณ จิตใจ มันเสียหายเนาะก็เหมือนกับจะต้องไปฟื้นฟู ให้จิตใจดีขึ้นก่อนแล้วร่างกายก็จะดีขึ้นตามไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะบางท่านก็อาจจะหายขาดเลยก็ได้เป็นโรคอะไรเกี่ยวกับการผ่าตัดอะไรแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะหายขาด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์เดินหน้าในภพเรือนตัวของคุณกลุ่มรักคุณจะเกิดอะไรขึ้น First House บ้านหลังแรก ลัคนาคุณ ดาวเสาร์ทับตัวมีเกณฑ์ที่คุณจะได้อะไรใหญ่ๆบางท่านก็อยากจะได้ของชิ้นใหญ่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้อะไรใหญ่ๆดาวเสาร์ให้ในเรื่องของบ้าน สิ่งของมีมูลค่า แต่ที่แน่ๆที่เด่นๆก็คือบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรที่อยากจะเป็นหนี้เป็นสินอะไรแบบนี้มันจะได้ มีเกณฑ์ที่ คุณจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางก็ได้การเดินทางแล้วได้อะไรลาภผลที่เป็นชิ้นใหญ่ๆการดีลงานการติดต่อประสานงานในช่วงนี้ของคุณดู ไหลลื่นมากๆได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็ดาวเสาร์ยังให้การเดินทาง บางท่านอาจจะอยากเดินทางไปต่างประเทศเพื่อศึกษาต่อหรือ บางท่านก็อยากไปอยู่เลยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น Six House ความยั่งยืน มันเป็นรากฐานความมั่นคงอะค่ะสิ่งที่คุณจะได้ก็คือตัวคุณจะมีรากฐานความมั่นคงในเรื่องของรายได้ในเรื่องของบ้านทรัพย์สิน แล้วก็ดาว ดาวพระเสาร์เป็นดาวภพเรือนวินาศอย่างที่บอกคุณอาจจะได้อะไรใหญ่ๆแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องบุกบ่าฝ่าดงหน่อยอดทนหน่อยหรือไม่ก็ต้องเดินทางมากๆในช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้สิ่งที่คุณปรารถนาก็ได้แล้วก็ บางท่านก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้นะคะก็อาจจะ อารมณ์แบบ อ่อนไหวง่าย Conjunction พันธมิตรเชื่อมต่อมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางหรือไม่ก็ช่วงนี้การเจรจาการพูดคุยการดีลงานการติดต่อประสานงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จมากๆตัวของคุณเหมือนยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งถึงเวลาที่คุณจะก้าวหน้ากับในเรื่องของงาน บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับข่าวดี เหมือนการเข้าสังคมของคุณในช่วงนี้ก็ เหมือนกับ ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็ การได้ทำสัญญาการได้ต่อสัญญาแบบนี้เกิดขึ้นรีโอชาย การเปลี่ยนแปลง ชายถูกส่องแสง ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ตอนนี้จรอยู่ในภพเรือน กัมมะของคุณ งานของคุณโดดเด่นตัวของคุณก็โดดเด่นมากๆถึงเวลาที่คุณจะถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆบางท่านก็ช่วงนี้มีไฟมีแรงผลักดันมี energy ที่มีพลังสูงมากๆenergy ของการมีศักดิ์ศรีบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถึงเวลาที่คุณจะถูกฉายแสง คุณจะโดดเด่นมากๆแล้วก็ เป็นช่วงที่ คุณจะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น เหมือนตัวของคุณดูโดดเด่นนะคะทำอะไรก็ดูเป็นที่จับตามอง คุณช่วงนี้อาจจะได้คู่ค้าคู่ขายที่ดีคู่สัญญาที่ดีชีวิตของคุณจะไม่ตกต่ำไปกว่านี้แล้ว คนรักคู่ครองก็ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้ดีนะคะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขความสบายใจ Empress ขึ้นมาค่ะ การกินดีอยู่ดีการอิ่มหนำสำราญมีโภคทรัพย์ที่บริบูรณ์มีความสุขกายสบายใจช่วงนี้อาจจะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับอะไรดีๆ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเจอกับปัญหาหนักๆเหนื่อยๆมีแต่ปัญหาที่จะต้องแก้ไขปัญหาเก่าๆก็จะต้องแก้ปัญหาใหม่ก็เข้ามาอีกแล้ว ตอนนี้เหมือนคุณจบทุกสิ่งทุกอย่างเจอการแก้ไขที่ดีหรือบางท่านก็อาจจะถูกเยียวยาถูก ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือในเรื่องของปัญหาก็ได้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีอารมณ์ของคุณจะดีขึ้น มีอะไรดีๆให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจ บางท่านก็การเงินดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณน่าจะมีเสน่ห์มากๆด้วยในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะ ได้ดึงดูดกับ คู่ค้าคู่ขายหรือบางท่านก็อาจจะเป็นคนรักคู่ครองเข้ามาก็ได้ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แล้วก็มีข่าวดีโอกาสดีโชคดีที่จะเข้ามาหาคุณด้วยถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาส ซาทันดาวเสาร์ โอกาสของการได้บ้านได้รถได้สิ่งของใหญ่ๆหรือ บางท่านก็อาจจะเป็น งานที่เกี่ยวกับโครงสร้างการทำสร้างบ้านการสร้างตึกหรือการสร้างอะไรใหญ่ๆงานที่เกี่ยวกับการสร้างอะไรใหญ่ๆมีเกณฑ์ที่จะได้ดีลงานได้ ทำงานได้ลงมือทำมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนโตเข้ามาก็ได้ในบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรใหญ่ๆจากดาวพระเสาร์ด้วยดาวพระเสาร์ทับลักษณ์มีความเหนื่อยความยากแต่ก็นำมาซึ่งรายได้ก้อนโตแล้วก็ได้เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้แต่เดินทางเราได้เงินนะคะเดินทางได้โชคได้ลาภได้เงิน แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าด้วย ดาวศุกร์อยู่ในภพลาภะความสุขความเจริญก้าวหน้าการ ได้รับการตอบรับที่ดีคู่ค้าคู่ขายที่ดีแล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะมีความโดดเด่นมากกว่าในเรื่องของการ มีความทุกข์มีความโดดเด่นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานพระเสาร์ให้ในเรื่องของ บ้านรถที่ดินมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากๆค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้หรือทางหัวใจก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ